พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห วันนี้ต้องบอกเลยว่าไฟมันลุกวาบกลางพนมเปญแบบไม่ทันตั้งตัว คือมันเดือดจริง เดือดแบบด่วนจี๋ เดือดแบบหายใจแรงก็ลามเป็นเพลิงได้ทันที เพราะศูนย์อำนาจของฮุนเซนกำลังสั่นสะเทือนชนิดที่ไม่มีใครคิดว่าจะมาถึงเร็วขนาดนี้ อุ้ย แค่เปิดข่าวเช้ามายังสะดุ้งกันทั้งบนการ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย อยู่ดีๆ กระแสรัฐประหารตัวเอง ดันผุดขึ้นมาเต็มหน้าไทม์ไลน์ทั้งในประเทศและวงการข่าวข้ามแดน เรียกว่าตั้งคำถามจนโต๊ะสั่นว่าฮุนเซนกำลังคุมเกม หรือกำลังถูกเกมบีบจนต้องหงายหลังกันแน่ ตอนนี้รอยร้าวในพรรค CPP มันใหญ่จนเหมือนแผ่นดินไหวกลางเมือง พวกนายพลรุ่นเก่าที่เคยจับมือกันแน่นๆ โอ้โห ตอนนี้เล่นเดินคนละทาง บางคนถึงขั้นปิดวิทยุ บางหน่วยชายแดนถึงขั้นไม่รับคำสั่งแบบดื้อๆ อุ้ยตาย ถามจริง นี่มันสัญญาณเตือนภัยระดับชาติ หรือแค่บทละคร แต่มันไม่จบแค่นั้น เพราะข่าวลือหนาหูว่าฮุนเซนเองเป็นคนสั่งเคลื่อนกำลังเงียบ ทหาร รถหุ้มเกราะอะไรไม่รู้โผล่ยามดึกแบบไม่มีประกาศล่วงหน้า พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห อันนี้ไม่ใช่เล่นแล้วนะ มันคือสัญญาณขั้นแดงสด แล้วทำไมเรื่องมันถึงบานปลายขนาดนี้ ก็เพราะการดันฮุนมาเนตให้ขึ้นนั่งเก้าอี้ใหญ่เร็วเกินไปนี่แหละ อาการมันออกตั้งแต่วันแรกที่ประกาศชื่อแบบโป้งเดียวจบ พลพรรคเก่าๆนี่ถึงกับหน้าชา เฮ้ย แบบนี้ก็ไม่ถามกันสักคำ มันกลายเป็นการเหยียบเท้าทั้งกองทัพที่รอสิทธิ์รอโอกาสอยู่แล้ว พอฟองความไม่พอใจมันแตกปัง ทุกอย่างเลยไหลเหมือนน้ำทะลักเขื่อน ยิ่งไปกว่านั้น เส้นทางผลประโยชน์ก็เริ่มสั่นสะเทือนหนัก สมัยก่อนใครอยู่ฝั่งฮุนเซนคือกินดีอยู่ดี แต่ตอนนี้เมื่อทิศทางอำนาจเริ่มเปลี่ยน เอาทุกกลุ่มเริ่มกลัวจะโดนตัดท่อนน้ำเลี้ยงกันหมด กลายเป็นสนามชิงอำนาจที่พร้อมระเบิดทุกวินาที เหมือนระเบิดวางเรียงกันอยู่ใต้พรม และมีคนเดินลากเก้าอี้ไปมาแบบไม่สนใจอะไร โอ้ยขนลุก พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห ประเด็นที่แรงที่สุดคือคำถามว่า นี่มันคือการปฏิวัติจริง หรือเป็นการลวงล่อให้ศัตรูออกมาจนหมดหน้าตัก เพราะบางนักวิเคราะห์มองว่าฮุนเซนอาจใช้ข่าวลือเป็นเครื่องมือ ล่อให้ฝ่ายที่คิดกบฏเคลื่อนไหวก่อน แล้วจัดการรวบหัวรวบหางแบบเบ็ดเสร็จ แต่บางคนบอกว่าไม่ใช่ มันควบคุมไม่ได้แล้วต่างหาก เกมกำลังหลุดมือแบบสุดๆ ภาพรวมตอนนี้เหมือนเรากำลังยืนดูหม้อไฟเดือดปุดๆอยู่กลางตลาด แล้วมีคนยืนถือไดนาไมต์อยู่ข้างๆ ทุกอย่างพร้อมลั่นได้ทุกนาที ชนิดที่ถ้าปืนลั่นขึ้นมานัดเดียว พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห มันอาจกลายเป็นม็อบปะทะม็อบกลางเมือง รัฐบาลปะทะนายพล และพนมเปญจะระเบิดเป็นสนามสู้กันทันทีภายใน 48 ชั่วโมง จุดเริ่มต้นของความระอุที่กำลังแผ่ลามเหมือนไฟไหม้โรงงานน้ำมัน ใครคิดว่าเขมรนิ่ง บอกเลยคิดผิดแบบสุดๆ และเรื่องมันยังไม่จบเท่านี้ ตอนต่อไปเราจะพาไปดูว่า ใครกันแน่ คุมปืน คุมเมือง และคุมกองทัพจริง เตรียมหายใจลึกๆ เพราะของจริงมันกำลังมาถึงแล้ว
พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห บอกเลยว่านี่คือช่วงที่เลือดสูบฉีดแรงสุดๆ เพราะประเด็นมันดันไปผูกกับคำว่า ใครคุมปืน ใครคุมเมือง และใครกันแน่ที่สั่งให้รถถังเคลื่อนตอนกลางดึก โอ้ย ได้ยินแค่นี้ก็ขนลุกแล้ว เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่การเมืองธรรมดา แต่มันคือเรื่องของปืนกับคนถือปืน ซึ่งแหกปากบอกเลยว่า ถ้าใครคุมปืนได้ คนนั้นคุมประเทศทั้งประเทศได้ แบบจึ้งจึง น่ากลัวแบบสะท้านกระดูก อย่างแรกต้องเข้าใจก่อนว่า กองทัพเขมรไม่ใช่กองทัพเดียว แต่เป็นกองทัพสามโลกในชุดเดียวกัน โอ้โห ฟังแล้วงงแต่จริงนะ มีทั้งกลุ่มที่ภักดีฮุนมาเนตแบบสุดใจ กลุ่มนายพลรุ่นเก่าที่ใหญ่และเก๋าเหมือนต้นไม้ขนาดยักษ์ และกลุ่มที่ผูกผลประโยชน์กับต่างชาติแบบแนบเนื้อ คนละกลุ่ม คนละฐาน คนละ backup โอ้ย จัดการยากเหมือนจับปูใส่กระด้ง กินกันเองก็บ่อย เห็นพวกเดียวกันทะเลาะจนคนดูงงเป็นไก่ตาแตกก็มี ทีนี้พอข่าวลือรัฐประหารหรือเปล่าโผล่ขึ้นมา โอ้โห ฝั่งกองทัพนี่แหละตัวปั่นความโกลาหลชั้นดีเลย เพราะมันเริ่มมีรายงานว่าหน่วยชายแดนบางแห่งไม่รับสั่ง บางหน่วยเหยียบคันเร่งก่อนสัญญาณ บางนายพลหายตัวเงียบเหมือนล่องหนไปเฉยๆ บางพื้นที่ปิดวิทยุแบบไม่แลใครทั้งนั้น เหมือนเสียงข้างบนจะส่งลงมา แต่ข้างล่างทำเป็นไม่ได้ยิน โอ้ยตาย นี่มันฟังดูเหมือนลางบอกเหตุชัดๆว่า มีคนกำลังเลือกข้างแบบปิดไฟเลือกกันเลยทีเดียว พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ๋ย โอ้โห ที่เฟี้ยวที่สุดคือการเคลื่อนรถหุ้มเกราะตอนกลางคืน บางคันยังไม่เปิดไฟหน้าเหมือนจะย่องไปตีบ้านใครสักคน มันโคตรน่ากลัว แล้วถามว่าใครสั่ง ฝั่งรัฐบาลบอกก็เป็นการซ้อมปกติ เอ้า ทำไมซ้อมตอนตี 2 ทำไมไม่มีประกาศล่วงหน้า ทำไมภาพหลุดมาจากประชาชน ไม่ใช่กองทัพ โอ้ย มันไม่ธรรมดาแน่นอน กลิ่นมันแรงจนจมูกชาไปหมดแล้ว ตอนนี้ต้องบอกแบบตรงๆเลยว่า ใครคุมปืนได้ คนนั้นมีสิทธิ์คุมแผ่นดิน และดูเหมือนว่าเกมนี้กำลังถูกเล่นแบบกวาดหน้าไพ่ เพราะทั้งฝ่ายฮุนมาเนตและฝ่ายนายพลเก่า ต่างพยายามรวบคนของตัวเองให้มั่นที่สุด ใครแน่จริง ใครสั่งได้จริง มันเห็นชัดในยามวิกฤตแบบนี้แหละ และไฮไลท์ที่ทุกคนกำลังจับตาคือ ฮุนเซนยังสั่งกองทัพได้ 100% อยู่ไหม โอ้โห อันนี้นี่แหละ ประเด็นสั่นสะเทือน เพราะถ้าสั่งได้ไม่เต็มร้อยเมื่อไหร่ นั่นแปลว่า มีใครบางคนกำลังคุมเมืองแทนแบบเงียบๆ แล้วเกมจะพลิกชนิดที่ทั้งภูมิภาคต้องตั้งรับกันแบบสายฟ้าฟาดเลยทีเดียว พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ๋ย โอ้โห ถ้าปืนลั่นขึ้นมานัดเดียว ทุกสิ่งพร้อมกลายเป็นสงครามเมืองในภายในไม่กี่ชั่วโมง เพราะกองทัพหลายฝ่ายจะต้องเลือกข้างแบบทันที และการเลือกครั้งนั้นจะกำหนดทศวรรษหน้าเลยว่าเขมรจะเดินไปทางไหน จะเป็นฮุนมาเนตเต็มตัว หรือจะโดนกลุ่มทหารเก่ากลับมายึดทั้งระบบ ตอนนี้มันเหมือนเราเห็นเชือกสามเส้นมัดกันแน่นแล้วกำลังถูกดึงสวนทางกันจนใกล้ขาด เสียงดังเป๊าะเมื่อไหร่ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ๋ย โอ้โห มันคือการลุกเป็นไฟของทั้งพนมเปญแบบไม่ต้องมีสัญญาณเตือนใดๆ ใครคุมปืน ใครคุมเมือง เรื่องมันจะเดือดขึ้นเรื่อยๆแล้ว ตอนต่อไปจะหนักกว่าเดิม เพราะเราจะลากเข้าสู่สนามของจีน สหรัฐ และไทย ว่าแต่ละฝ่ายกำลังเล่นเกมอะไรกับเขมร เตรียมตัวให้ดี
พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ๋ย โอ้โห จากนี้เราจะกระโดดออกจากสนามการเมืองในพนมเปญ แล้วพุ่งเข้าสู่สนามที่ใหญ่กว่าเดิมหลายเท่า สนามที่โลกทั้งใบกำลังโยนชิปเดิมพันกันแบบจัดหนัก ไม่ว่าจีน สหรัฐ หรือแม้แต่ไทยเอง ทุกประเทศกำลังจ้องกัมพูชาเหมือนเสือรอเหยื่ออยู่ข้างพงหญ้า โอ้โห เล่นกันถึงระดับภูมิรัฐศาสตร์แบบนี้ บอกเลยเดือดชนิดลวกมือ เริ่มจากจีนก่อน เฮ้ยพ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ๋ย โอ้โห ต้องพูดกันตรงๆเลยว่าจีนคือคนคุมเกมใหญ่สุดในกัมพูชาตอนนี้ ไม่ใช่ลือ ไม่ใช่มโน แต่เป็นความจริงแบบตรงๆ เพราะท่าเรือ การลงทุน อาวุธ การ support ทุกอย่างมันไหลมาจากปักกิ่งเกินครึ่งประเทศ ฮุนเซนขึ้นมาได้แบบแข็งๆ ก็เพราะจีนหนุนตลอดทุกยุคทุกสมัย แต่ตอนนี้ละสิ เสียงลือดันออกมาว่า จีนไม่ happy กับความปั่นป่วน และอาจไม่ชอบการเร่งผลักฮุนมาเนตขึ้นแบบไม่เป็นระบบ โอ้โห นี่มันข่าวที่ทำให้เครือข่ายทั้งพนมเปญขาสั่นแบบทันที เพราะถ้าจีนขยับผิดจังหวะ หรือตัดสินใจถอนใจเพียงนิดเดียว โครงสร้างทั้งประเทศเขมรพร้อมถล่มเหมือนโดมิโนล้มกันเป็นแถวยาวเลยทีเดียว แต่เดี๋ยวก่อน สหรัฐก็ไม่ได้อยู่เฉยนะ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ๋ย โอ้โห ฝั่งอเมริกานี่กำลังรอจังหวะตาเป็นมัน เพราะถ้ากัมพูชาป่วนเมื่อไหร่ มันคือช่องที่สหรัฐสามารถโผล่เข้าไปตัดแต้มจีนได้ทันที รัฐบาลวอชิงตันอาจจะไม่อยากเข้าไปยุ่งลึกเหมือนยุคสงครามเย็น แต่ตอนนี้โลกเปลี่ยนแล้ว ปรับเกมกันใหม่หมด ถ้าการล้มฮุนเซนช่วยลดอิทธิพลจีนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้แม้ 5% ฝั่งสหรัฐก็พร้อมจะส่องไฟสูงเข้าไปทันทีแบบไม่ลังเลเลย โอ้โห เล่นกันแบบนี้ มันคือเกมบีบคอจีนกลางสนาม
แล้วไทยล่ะ โอ้โห อันนี้ยิ่งใกล้บ้านเราเข้าไปอีก พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ๋ย บอกเลยว่าไทยไม่ต้องการเห็นกัมพูชาป่วนแน่นอน เพราะถ้าพนมเปญสั่นเมื่อไหร่ ผลกระทบจะยิงตรงเข้าชายแดนไทยทันที ทั้งผู้อพยพ การเคลื่อนกำลัง การค้ามนุษย์ การลักลอบของผิดกฎหมาย รวมถึงความเสี่ยงที่เหตุปะทะจะลามเข้ามาถึงฝั่งไทยแบบไม่ตั้งใจ แถมทหารไทยตอนนี้ก็กำลังจับตาดูแบบใกล้ชิดสุดๆ มีรายงานว่าไทยส่งทีมข่าวกรองลงพื้นที่ชายแดนหลายแนวแล้ว เพื่อเช็คว่าใครกำลังวิ่งเข้าไทย ถอยกลับ หรือเตรียมหลบ โอ้ย ได้ยินแล้วคือมันบีบคอไปหมด จีนต้องการความมั่นคง เพื่อคงโครงการยุทธศาสตร์ระดับภูมิภาค สหรัฐต้องการช่องเจาะเข้ามาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไทยต้องการความสงบเพื่อไม่ให้ประเทศตัวเองโดนลูกหลง โอ้โห พอเอาทั้ง 3 ประเทศมาวางบนแผนที่เดียวกัน มันเลยชัดเจนว่ากัมพูชากำลังกลายเป็นสนามประลองอำนาจแบบสามเส้า ที่พร้อมปะทะแบบไม่มีใครยอมแพ้ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ๋ย โอ้โห ที่โหดที่สุดไม่ใช่จีน ไม่ใช่สหรัฐ ไม่ใช่ไทย แต่เป็นความจริงที่ว่ากัมพูชาไม่สามารถเลือกข้างได้เต็มร้อย เพราะถ้าเรียกจีนมากไป สหรัฐจะบีบ ถ้าเอนสหรัฐมากไป จีนจะอัด ถ้าทำให้ไทยเดือด ไทยจะส่งแรงสะท้อนกลับทันที โอ้โห อยู่ตรงกลางแบบนี้มันเหนื่อย และก็อันตรายโคตรๆ ตอนนี้ทั้งภูมิภาคกำลังเงี่ยหูฟังเสียงจากพนมเปญอย่างระทึก เพราะถ้ากัมพูชาพลาดเพียงครั้งเดียว มันอาจกลายเป็นจุดเปิดเกมภูมิรัฐศาสตร์ครั้งใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในรอบ 30 ปี พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ๋ย โอ้โห แค่คิดก็ลุกทั้งตัวแล้ว
พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ๋ย โอ้โห บอกเลยว่า นี่คือตอนที่หนักที่สุด เดือดที่สุด และเสียวสันหลังที่สุดของซีรีส์นี้ เพราะเรากำลังจะพาเข้าไปดูสิ่งที่นักวิเคราะห์ทั่วภูมิภาคเรียกกันว่า สัญญาณนรก 7 วันอันตรายของกัมพูชา ที่บอกเลยว่าถ้ามันคลิกเข้าล็อกทีละข้อเมื่อไหร่ พนมเปญอาจกลายเป็นเมืองระเบิดได้ภายในเวลาสั้นกว่าที่คนทั้งโลกคิดไว้ โอ้โห ฟังแล้วคือใจสั่นตามไปด้วยเลย เริ่มตั้งแต่สัญญาณแรกที่ทำให้ทั้งภูมิภาคสะดุ้งคือ อยู่ดีๆ มีการปิดอินเทอร์เน็ตบางพื้นที่แบบกำปั้นทุบดิน ไม่มีคำอธิบาย ไม่มีสาเหตุ ไม่มีประกาศ โอ้ย พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ๋ย อาการแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆ นะ ปิดเน็ตในเวลาที่เมืองกำลังเครียดแบบนี้มันหมายความว่า มีอะไรบางอย่างกำลังถูกเตรียมหรือกำลังเกิดขึ้นใต้ดินแน่นอน บางคนถึงขั้นบอกว่ารัฐบาลกำลังปิดสัญญาณ เพื่อควบคุมข้อมูลก่อนเหตุการณ์จะปะทุ โอ้โห แค่นี้ก็ขาอ่อนแล้ว สัญญาณต่อมาที่โหดแบบหายใจไม่ทั่วท้องคือ การเสริมกำลังทหารในกรุงพนมเปญแบบเงียบๆตอนกลางคืน บางคันรถหุ้มเกราะแล่นเข้าเมืองเหมือนสัตว์นักล่าในความมืด ไม่มีไฟ ไม่มีเสียง ไม่มีแจ้งเตือน ประชาชนถ่ายคลิปสั่นมือกันเป็นแถว โอ้ย ขนลุกไปถึงท้ายทอย นี่มันบรรยากาศก่อนรัฐประหารแบบเต็มรูปแบบหรือเปล่าเนี่ย และที่พีคแบบระเบิดลงกลางหัวใจคือ มีการจับกุมคนในพรรคตัวเอง โอ้โห พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ๋ย ฟังแล้วถึงกับร้อง เฮ้ย นี่มันยืนยันชัดว่า ความไว้ใจภายในพรรค CPP แตกยับเยินแล้ว ใครขยับผิดจังหวะ โดนรวบหมด ใครเผลอทำท่าจะไม่ภักดี โดนลากตัวแบบไม่ให้ตั้งตัวได้เลย รายงานบางชุดบอกว่ามีการสอบสวนลับเกิดขึ้นหลายจุดภายในเวลาแค่ 2 วัน โอ้โห นี่มันอุณหภูมิการเมืองระดับไฟนรกของแท้ ทีนี้มาถึงช่วงที่นักวิเคราะห์กลัวที่สุดคือไทม์ไลน์ 7 วันอันตราย ซึ่งถ้าข้ามเส้นเมื่อไหร่ ระเบิดแตกทันที วันแรกจนถึงวันที่ 2 คือ ช่วงปิดปากประเทศ คุมสื่อ คุมเน็ต คุมการเดินทาง ใครพูดผิด ใครโพสต์แรง ใครแชร์ข่าวลือ อาจโดนลากเลยทันที วันที่ 3 ถึง 4 คือช่วงกองทัพเลือกข้าง และนี่แหละคือตัวชี้ชะตา เพราะว่ากองทัพกัมพูชามีหลายกลุ่ม ถ้าฝั่งใดฝั่งหนึ่งตัดสินใจออกหน้า แค่ขยับเพียงหนึ่งก้าว โอ้โห ทั้งประเทศพร้อมระเบิดทันที วันที่ 5 ถึง 7 คือช่วงตัดสิน ถ้ารัฐบาลควบคุมเมืองไม่ได้ภายใน 72 ชั่วโมง ทุกอย่างจะลุกเป็นไฟแบบไม่เหลือทางถอย พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ๋ย โอ้โห แค่จินตนาการก็แทบหายใจไม่ออกแล้ว แล้วถ้าถามว่าอะไรคือฉากเลวร้ายที่สุด ก็ต้องบอกว่าสงครามกลางเมืองขนาดย่อมนี่แหละ กลุ่มนายพลแบ่งเมืองเป็นโซน ประชาชนหนีตาย ทุนต่างประเทศถอยทัพ กัมพูชาหายออกจากเวทีโลกแบบทันที ชนิดไม่มีใครกล้าลงทุนอีกหลายปี โอ้โห แค่นึกก็หัวหมุนตามแล้ว แต่ถ้าถามว่าอะไรคือฉากดีที่สุด ก็มีเหมือนกันนะ นั่นก็คือฮุนเซนสามารถกวาดล้างแรงต้านได้หมด ฮุนมาเนตขึ้นเป็นผู้นำด้านความมั่นคงแบบเต็มตัว ระบบทั้งหมดถูกล็อกแน่นแบบเผด็จการรุ่นแข็ง และกัมพูชากลับเข้าสู่ยุคปิดเมืองแบบยาวนาน โอ้โห แม้จะรอด แต่ก็เป็นการรอดแบบคอเหลือบเส้นเดียวจริงๆ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ๋ย โอ้โห ตอนนี้กัมพูชากำลังเดินอยู่บนเส้นด้ายบางกว่าหนวดกุ้งนิดเดียว ถ้าก้าวพลาดเพียงหนึ่งก้าว ทุกอย่างพร้อมล้มเหมือนตึกโดนดึงเสาข้างล่างทิ้ง แรงกดดันจากจีน สหรัฐ ไทย กองทัพ พรรค CPP และความไม่พอใจภายใน มันรวมตัวกันจนกลายเป็นเวลานับถอยหลังที่อันตรายที่สุดในรอบหลายสิบปี นี่คือจุดสรุป และเป็นจังหวะที่ต้องพูดเต็มปากว่า กัมพูชาอยู่ในวินาทีชี้ชะตา หากไม่ระวังทุกอย่างพร้อมเปลี่ยนเป็นไฟลุกท่วมทั้งประเทศแบบไม่ทันเหลียวหลัง โอ้โห มันเข้ม มันหนัก และมันโหดแบบไม่เผื่อใจเลยจริงๆ